รักต้องห้ามเลยได้ติดตามชมต่อเนื่อง
ปล่อยนะ
ฉันไม่ปล่อย
ฉันบอกให้ปล่อย
บอกว่าไม่ปล่อยไง
ปล่อย เงาหัวจะขาดโดยไม่รู้ตัว รู้หรือเปล่าว่าเราเป็นใคร
เธอเนี่ยเหรอ คือลูกสาวของเทพฤทธิ์ ผู้ที่ฆ่าพี่ชายฉัน รู้ไว้ด้วย วันนี้ความแค้นมันต้องได้รับการชำระ เธอเป็นลูกสาวของเทพฤทธิ์ วันนี้
ปล่อย
เธอต้องชดใช้
จะให้ฉันชดใช้อะไรฮะ คนทำผิดก็ว่าไปตามผิดสิฉันจะไปรู้เรื่องอะไรด้วย
ไม่ได้แต่สิ่งที่พ่อเธอทำกับพี่ชายฉัน ฉันยอมไม่ได้
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ฉันบอกให้ปล่อย
บอกว่าไม่ปล่อย
ไม่ยอมเหรอ
ไม่ปล่อย
พูดไม่รู้เรื่องหรือยังไง
บอกไว้ก่อนนะ ฉันไม่เคยให้ใครมาตบหน้าฉันแบบนี้
จะตบให้หน้าบูเลย
โอ้โห ถ้าเธอกล้าตบหน้าฉันอีก
หน้าบู
นะคะ จากชะอำนะคะ
ทำไม
อายแน่บอกไว้เลย
อายเหรออายอะไรอ่ะอะไรอ่ะฮะอยากรู้อ่ะ
ใช่ ตบเหรอ
อายอะไรเหรอ
นั่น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  หมาใหม่ต้องหอมให้ฟอด
ก็ลุ้นว่าโดนไม่โดน อ้าวไม่ใช่ผิดตัวแล้วอยู่ทางโน้
ยังไม่นอน
น
จะหอมก็
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแทงแม่งไส้ไหลเลยเนี่ยมึง เอาใครทำอะไรมึงเล่า
นี่ ลูกเขาไม่พอพี่แม่นะ
มีพ่อมีแม่
มีพ่อแม่
เออนั่นแหละ ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงยังไงฉันก็ไม่ยอม จะปล่อยหรือไม่ปล่อย อะไรเนี่ยมาอ่อนเฉยเลยตบแค่นี้อ่อนแล้ว
ไม่ตกไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่ครับ
แล้วยังไงอ่อน
มันไม่อ่อนราคาเนี้ย ทำท่าจะแข็งแล้วล่ะ
เป็นเป็นอะไร
ตัวน่ะตัวตัวแข็ง
อ่อนหรือว่าเมา
ตัวแข็ง
ฉันรู้ ว่าเธอ ไม่ได้คิดร้าย เธอไม่รู้เรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหม
แล้วนี่สติเป็นอะไรหรือเปล่าต้องโดนตบก่อนเราถึงจะรู้ว่าฉันเป็นคนดีเนี่ย
ฉันกำลังกำลังประมวลผลอยู่เมื่อกี้นี้
อย่าไปดี อย่าไปดีกับเขา
พอฉันพอฉันได้กลิ่นฟืดเข้าจมูกปั๊บ
อะไรเข้าจมูก
ฉันลืมไปหมดทุกอย่างเลยอะ
อ๋อเหรอ พอดีไม่ได้อาบน้ำมาตั้งสามวัน กลิ่นอาจจะแรงหน่อย
ถึงว่าฟื้นจมูก
ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ไม่ดีด้วยหรอก
ฉันขอโทษด้วย
ไม่ต้องมาเดินตามฉัน
สิ่งที่ฉันทำกับเธอไว้
บวยตีกับฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ดี
เธอต้องรักฉัน
ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันไม่ถือ
ไม่ถือนะ
นะ เธอถือหรือเปล่า
ไม่ได้ถืออะไร
ไม่ได้ถือเลยหรอ
มันยังโกรธกันอยู่เลยอ่ะ
นะ
ฉันไม่ดีไม่ดีด้วย
ดีหน่อยนะ
ไม่ดี
นะดีหน่อย
ดีหน่อยก็ได้อะ
วิหนูอย่าเดินไปไหนนะลูกนะเพิ่งจะเห็นเนี่ย ดอกบนหัวหนูเนาะบ่งบอกสกุลของหนูเลย
ไม่
พี่
ไม่ดีด้วยหรอก
ดีนิดนึงนะ
ไม่ดี
พี่อยากจะเยี่ยวหนูเหลือเกิน อ๋อเกี้ยวเกี้ยว เนี่ยดีกันแล้วเหรอ
จะเกี่ยว ดีก็แล้ว
ฉันคุยเข้าใจแล้ว
ขอเกี้ยวหน่อยได้ไหม
เอาเลย
เห็นพี่แต่งนี่หนูแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย
ลี่
ไทยๆเหรอไทยๆเหรอ
ลี่
จริงอะ
ลี่
กะหรี่เหรอ
ฮะเท่าไหร่เท่าไหร่
อะไร อะไรอะ
ถาม
ตันนีตันนี
อ๋อตอนนี้หูพี่ไม่ค่อยดีหีหลัง
หืม อะไรลังอะไร
หีหลังเนี่ยภาษาคุณคุณยายกูเขาเป็นคนจีนหีหลังเนี่ยแปลว่าหู
มาเย็นล้างแล้วล้างแล้ว ฮะอะไรนะ
หีหลังแปลว่าหูตึง
อ๋
อ๋อนึกว่าว่าไอ้
เออ
อ
นั้นไปล้าง
คุณคุณคุณยายเป็นคนจีน
อ่า
ผมมาเป็นพม่า
อ่าฮะ
แต่คุณพ่อผมมาเป็นมอญ
โอ้หลายอย่างนะชีวิตมึงเนี่ยเนาะ
คุณพ่อเป็นมอญ
หมอน
คุณแม่เป็นผ้าห่ม
อบอุ่นทั้งคืน
เกี้ยวเกี้ยวกันอุ้ยพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม พี่จะเกี้ยวหนูแล้วนะเอาแบบเอาแบบไทยๆพม่ามอญเนี่ยนะ ทมจันทราพองมองจันทราเด่นงามสวยเห็นอารามตา โอ้งามเสียจริงเจ้าค่ะ
โอ้โหเหมือนจะเยี่ยวเลย
จะรอยฟ้ามาถึงมือเมื่อไหร
หมายอีนั่นร้องปีพาดจนเลยเฮ้ย ไปพาไปไม่ถูกเลยมึงร้องอย่าง
จันเจ้า ปล่อยเราเฝ้ารอแกงรอ ให้เราลงชม เดือนดับรับหายตาคม อกระบมเพราะจันเจ้า เอ๋ย
อ้าวโบกรถไง เขาเรียกพวก พวกเขาอยู่
ญาติมันมาเลย
เพื่ออยู่ร้านปะปง
ลงคอยกระต่ายตัวน้อยคอยชม
น่ารัก
ยิงตรง เพราะรักไม่สม ฝัน ไฟ
เอา
ไม่ได้มีอะไรหอมเป็นหมาเลย
หัวมันดีแล้วนะ
ยืนนิ่งๆครับพอครับยืนหันหน้าหันหน้ามาหาผม พี่มีอะไรจะบอก นะ กูก็ตั้งใจจะโชว์ว่ากูเนี่ยได้เพลงเยอะ
เออมันก็ได้
นะแล้วมึงก็อี นะ
ก็
พี่พี่มีอะไรจะบอกยืนเฉยๆไม่ไม่ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ทำร้ายหนูยืนเฉยๆพี่อยากจะบอกคำเดียวว่า อีเหี้ย
ก็พี่ร้องไม่
นี่กูไม่ได้เตะมึงนะกูบอกก่อนกูแค่สะบัดตีน
จันจิรา พี่ขอโทษนะสิ่งที่พี่ทำลงไป พี่ต้องแยกแยะ ว่าสิ่งใดนิ้วไหนร้ายก็ตัดนิ้วนั้น
ส่วนฉันน่ะต้องขอโทษแทนเธอด้วย ที่ไม่รู้ว่าเรื่องในอดีตมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าฉันน่ะไม่รู้เรื่องด้วยให้อภัยฉันเถอะนะ
ถ้าอย่างนั้น พี่ขอพักรบชั่วคราว เพราะตอนนี้มาพบรัก ขอพักรบก่อนแล้วกันนะ
อ๋อพักรบ
อะไรเนี่ย ไว้ใจได้หรือเปล่าไม่ใช่ดีๆไปแล้วฆ่าฉันอีกนะ
ไม่
ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก
จริงนะ
สัญญาจ้ะ
ฮะ
สงครามมันสงบได้ด้วยความรัก ช่วยไปบอกปูตินทีนี้
อีนี่ไปสงบกลิ่นเลย
แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็ม
ใครปรบมือขอให้ถูกหวย
อย่างนี้
คนที่
ไม่มีใครช่วย
ร้อนเงินกันทั้งวัด
กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมีแต่เงา
จ้า
เป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักมาเหนื่อย
เสียงบาดใจ
หัวใจเต็มทน เดียวหาใคร
มึงนึกจะหลับก็หลับ
จนมาพบพี่ แรกเจอ ก็พา ฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนดี ชะตาต้อง อะไรจะขนาดนั้น
เป็นเธอได้ไหม
เป็นกุ้งได้ไหม
ที่จะเต็มใจ รับรักจากชาย อย่างฉัน
ต เก็บ แค่ไหน แต่ยังไงก็ ยังแสนหวานเหมือนเหล้า ที่หมักไว้นานยิ่งหวานจากใจ
แบกรักมาหนัก
โอ้โหลำคาญ
หนักมากไหมจ๊ะ
มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ท้อ
ลอยหน้าให้ช็อก
ลอยหน้า
รู้สึกเกลียด
ไม่มีลิ้นหลอกหลอกใคร
ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ
ร้ายดียังไง รักเธอจนตาย จากกัน
อีบูเยี่ยวเหนียวแล้วเกรง
จากความแค้นกลายเป็นความรัก อังสุมาปฏิพักษ์รัก
เฮ้ยสู้ไว้
ซะแล้ว
แหม ทีอุ้มวิรดาแล้วอุ้มไม่ไหว ทีอุ้มกวางขาวแล้วตัวปลิวชนะ
ต่อเนื่องครับ รักต้องห้าม จากทีมงานของทวีปชัยนรงค์วงศ์เทวัญกุ้งสุธิราช